เราเจอนางพอดีเลยว่ะเดี๋ยวปอรอฆ่านางดีกว่าค่ะอืมพอดีเลยพอดีเลยนี่ นี่นี่ แกนะก็เป็นได้แค่ตัวปลอมส่วนฉันน่ะก็จะมาเป็นตัวจริงแทนแกนะสิ
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนปอก็มาเปิดกล้องแบบหน้าสดนะคะ แต่ว่าก็ยังคงความปากแดงอยู่นะคะ ก็คือปากไม่แดงก็คือจะไม่มีแรงเดินนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะปอจะมาเล่นเกม yandere simulato เช่นเคยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะมาเล่นในธีมสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมาเล่นเป็นแก๊งบูลลี่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นคนอื่นนะคะ ก็คือจะเป็นคนใหม่เนาะ จะไม่ซ้ำกับคลิปที่แล้วนะคะทุกคน อุ้ยโอ้โห ก็คือคอกับหัวเนี่ยสีต่างกันเลยนะคะ แปลว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ผิวสีคล้ำแน่นอนเลยนะคะผม ไปค่ะก็เป็นมอดที่ไม่ค่อยมีอะไรเลยเนาะ ก็คือดูในห้องสิคะ ไม่มีการตกแต่งใดๆเลยนะคะ มาค่ะ เราจะมาใส่กกนกันนะคะ เอาเป็นลายไหนดีวะ เอาเป็นสีชมพูแล้วกันนะคะ เป็นลายซากุระเนาะ ไปค่ะ ไปโรงเรียนกันดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะปอจะมาเล่นเรื่องของแม่ยันจังต่อเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วู้ ว้าว ธีมสีเหลืองแล้วก็สีชมพูทุกคน คือมีความแบบว่าน่ารักกลุ่มกิ่มอะกลุ่มกิ่มนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็เราเนี่ยจะมาแฝงรอยนะคะ เป็นผู้หญิงคนนี้กันนะคะ นี่เลยจ้า เอาละวันนี้ก็คือว่าเราเนี่ยจะมาฆ่านางเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็ต้องเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าแกนะมันเป็นตัวปลอม ส่วนฉันน่ะก็จะมาสวมรอยเป็นแกนะคะทุกคน จริงๆผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือเป็นหัวหน้าแก๊งนะคะทุกคน <laughs> เอาละเอาละทีนี้ละค่ะทุกคนค่ะ ก็คือสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นธีมสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ สวยมาก จริงๆเนี่ยถ้ามองดีๆเนี่ยก็คือจะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ สวยเนาะ ก็คือมีความเข้ากับสีเหลืองมากๆเลยนะคะทุกคน อ้าว สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ มามามาเธอนี่มันอยู่ตัวคนเดียวเหรอ แต่ปอขออุ๊ยทุกคนก็คือว่ามอดนี้เนี่ยเราทำ quest ซื้อใจนางไม่ได้นะคะ โอ้โหก็ เอาละค่ะทุกคนถือว่าเป็นงานหยาบนะคะเนี่ยแล้วปอจะฆ่านางยังไงเนี่ยทุกคนฮึเราจะมาฆ่านางยังไงคะเนี่ยโอ้ยให้ตายเถอะทุกคนสวัสดีค่ะสภานักเรียนก็คือว่าสำหรับมอดนี้นะคะจะไม่มีโอซานะเนาะแต่ว่าจะมีเพียงแค่ไลบารุแล้วคือไลบารูเนี่ยมีทั้งหมดสองร่างค่ะก็คือจะมีร่างเมื่อกี้นี้กับร่างนี้นะคะซึ่งปอก็แอบงงเหมือนกันนะคะนี่เลยค่ะแล้วก็ดูเหมือนว่านางเนี่ยจะเป็นสมุนของผู้หญิงคนนี้นะคะนี่เลยค่ะทุกคนหวัดดีเธอเป็นใครเนี่ย เอิมเดี๋ยวนะ เอิมปอขอหาข้อมูลก่อนนะคะนางมีชื่อว่าคิสึนะนะคะฮะอย่าบอกนะคะว่าไลบารุเธอเป็นเบให้กับคิสึนะน่ะใช่แล้วฉันน่ะคอยปกป้องคิสึนะน่ะโอ้ ก็คือว่าเธอเนี่ยได้ทำการนะคะเขี่ยโอซานะทิ้งไปแล้วใช่ไหมล่ะหือแกนี่มันไม่เบาเลยนะเนี่ยก็เดี๋ยวปอนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูเสื้อผ้าของเจ้าผู้หญิงคนนี้กันนะคะว่าจะสวยแล้วก็ปังหรือเปล่านะคะหูทุกคนดูดิสีสวยไหมคะสวยมากอะปอชอบอะสวยเนาะมีความแบบเป็นสีบานเย็นแบบว่าสว่างสว่างนะคะเพื่อนๆไปค่ะไปห้องน้ำกันดีกว่านะคะเน่เน่เน่ไหนดูสิอู้ อันนี้คือเป็นชุดว่ายน้ำนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะสวยมากๆเลยค่ะแล้วก็อันนี้คือเป็นชุดพละนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ เฮ้ยก็ไม่เบานะเนี่ยเอาดีๆทุกคนเก๋เลยอะนะคะโอเคค่ะพอจะมาใส่ชุดนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ปอเนี่ยจะขึ้นมาดูที่ชั้นสามเหมือนเดิมนะคะเพื่อไปดูอาวุธลับนะคะถ้าเกิดว่าเฮ้ยเหมือนฉันจะเห็นใครบางคนอยู่ตรงนี้เลยอ๋อแกก็คือฉันนั่นเองนะคะ <laughs> คือเขาว่าจับมือถือของจริงนะแต่เราเนี่ยจับอะไรเนี่ยฮะมือถือทิพย์เหรอนี่คืออะไรคะเนี่ยโอ้โหก็คือมาอยู่ในห้องคนเดียวเหรอคะเนี่ยเอาละค่ะปอขอขึ้นไปที่ชั้นสามแล้วกันนะคะชั้นสามนี่ไงนี่ไงห้องผอ.อยู่ไหนวะน่าจะอยู่บริเวณฝั่งฝั่งขวามือนะคะเอาละเอาละ <laughs> จริงๆเนี่ยปอก็อยากจะเล่นคนที่เป็นผมสีชมพูนะแต่ว่ายังหามอดไม่เจอเลยนะคะเพื่อนๆอ่านี่ไงปอเจอแล้วค่ะมันอยู่ที่ห้องนี้เลยนะคะมาแล้วอุ๊ย มีผอ.ด้วยอ่ะ It's you
No, that would be impossible.
เฮ้ย
You must be.
ทุกคนคือสวยนะ มีเอิ่มด้ามสีชมพูบานเย็นแล้วก็เป็นดาบสีทองนะคะ ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะ จริงๆ เอาล่ะ
Office.
เอาล่ะ เดี๋ยวปอจะไปฆ่าคนอื่นก่อนดีไหมเฮ้ย ไม่สิ ปอขอวิ่งลงมาเอามีดก่อนแล้วกันนะคะ เอาไว้ติดตัวก่อนเนาะ อันนี้คืออาจารย์ใหญ่นะครับ จริงๆอ่ะห้องนี้เนี่ยคือมันมีกล่องด้วยอ่ะ แต่คือมันทำยากอ่ะทุกคน นี่ไงเราเจอมีดแล้วค่ะวู้ ทุกคนมีดสีชมพูบานเย็นน่ะสีสวยไหมคะเฮ้ยมีคนเดินมามีคนเดินมาโอ๊ยหิวจังเลยอะทำอะไรกินดีนะ <laughs> ฟอร์มฟอร์มก่อนฟอร์มก่อนฟอร์มเดินหาของกินก่อนเนาะทุกคนนี่แกนี่มันช่างวอนหาเรื่องจริงๆเลยนะหรือว่าเราจะมาฆ่าสภานักเรียนดีไหมล่ะคะเพื่อนเฮ้ยก็น่าสนใจอยู่นะเฮ้ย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 แต่ปอขอขึ้นมาเอาลำโพงก่อนแล้วกันนะนี่ไงปึ๊บมามามาปอขอลองฆ่าสภานักเรียนคนแรกก่อนแล้วกันนะคะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะปอขอฆ่าผู้หญิงคนที่หัวสีส้มก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่านางเนี่ยจะชอบอยู่คนเดียวนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บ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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ย นางรู้ตัว เฮ้ยไม่ได้หรอ เหมือนเราจะฆ่าสภานักเรียนไม่ได้นะคะเพราะว่านางค่อนข้าง save ตัวเองมากๆเลยทุกคนค่ะโอ้โห เสียดายมากอ่ะแอบเสียดายจังเลยทุกคนค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะมาโฟกัสกับที่คนเดิมแล้วกันเนาะก็คือการมากำจัดตัวปลอมนะคะทุกคนแต่ว่าเราขอขึ้นไปวอร์มมือหน่อยแล้วกันนะคะเพราะว่าคนที่อยู่บนด่านฟ้าเนี่ยมักจะให้เราเนี่ยฆ่าแบบว่าฟรีๆเลยนะคะไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงปอว่านะทุกคนเนี่ยน่าจะจำนางได้อยู่นะคะเพราะว่านางเนี่ยคือแบบว่าชอบยืนอยู่คนเดียวอ่ะเออแล้วคือปอก็คือแบบว่าชอบมาฆ่านางนะคะ <laughs> คือมันฆ่าง่ายไงเนี่ยนางคือผู้หญิงคนเนี้ยทุกคนเห็นปะเธอนี่มันเป็นผู้หญิงที่ไม่มีเพื่อนคบใช่ไหม งั้นก็ ตายซะเออ อืมเรียบร้อยนะคะผมทำการลากศพนางค่ะโอ้โหก็คือรอยเลือดเนี่ยจะเป็นรอยเลือดสีชมพูบานเย็นนะคะทุกคนค่ะแล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็นพื้นรูปทาเล็บเนาะเออแปลว่าฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ชอบทาเล็บแน่นอนเลยใช่ไหม ไปค่ะทุกคน เอาศพเนี่ยไปวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ มันนี่สิ นางแพทย์สยา วันนี้นะ แกต้องตาย เข้าใจไหมฮึ นี่แน่ทุกคน เฮ้ย มีคนเดินมา มีคนเดินมา เรารีบไปกันดีกว่าค่ะทุกคน โอ้โห ตอนนี้คือแบบว่าตัวปอเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดนะคะเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องห้ามไม่ใครเห็นเด็ดขาดเลยค่ะทุกคน ไม่ได้นะ ฉันจะต้องอย่าเกมเด็ดขาดเลย เพราะว่าฉันน่ะจะทำให้คนในแก๊งเนี่ยเสียชื่อเสียงไม่ได้นะคะ เฮ้ย เราเจอนางพอดีเลยว่ะ เฮ้ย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  แต่ว่าไม่ได้สิ ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวปอรอฆ่านางดีกว่าค่ะ อืม พอดีเลย พอดีเลย นี่ นี่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า มานี่สินางตัวปลอม แกนะ ก็เป็นได้แค่ตัวปลอม ส่วนฉันน่ะ ก็จะมาเป็นตัวจริงแทนแกนะสิ <laughs> นี่แน่ และนี่นะคะ ก็คือเป็นศพของเรานะคะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ เป็นศพของมันค่ะทุกคน ไม่ใช่เรานะคะ เรารีบไปดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะมีคนเห็นนะคะเนี่ย เราจะมาออกทางนี้นะคะเพื่อน อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาดเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้การไม่ได้การเลย อะไรอ่ะ อ๋อ ห้องบูชายันนะคะ เรารีบไปกันดีกว่าค่ะทุกคน อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวดีกว่านะคะ คือภารกิจในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ เราจะมาแต่งชุดว่ายน้ำกันเนาะ เพราะว่าชุดเนี่ยค่อนข้างเซ็กซี่มากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่เสื้อผ้ากันครับนี่เลย ชุดนี้เลยทุกคน ฟรึบ อุ้ย สวยไหมล่ะคะ ขำแป๊บนะคะ โอ้โห อืม ก็คือจะเป็นท่าขำแบบว่าล้อเลียนนะคะ <laughs> ตลกว่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เอาเสื้อผ้านะคะ ไปเผาทิ้งเช่นเดิมนะคะ เรารีบไปดี อุ้ย อุ้ย สภากำลังเดินมา อย่านะ อย่านะ อย่าเห็นฉันนะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเดินอ้อมไปแบบ ข้างๆสนามเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเรากลัวว่าเราเนี่ยจะเกรมนะคะ ก็คือว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีพวกนักเลงรออยู่นะคะทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยไม่กลัวมันหรอกค่ะทุกคน ก็มาสิ เฮ้ย เอ้ย รีบทิ้งก่อนดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เออ เรียบร้อย เผาแล้วนะ
I'm not in the mood for this.
คะ ไหนมาดูซิว่าตรงนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์ของเราหรือเปล่านะคะ อุ้ยเหมือนจะไม่มีเลยอะทุกคนดูสิ ไม่มีเลยค่ะ อุ๊ย ตรงนี้คือสวยอะดูดิ เป็นโหลแก้วนะคะเนี่ยทุกคน เก๋ปะ เก๋เนาะเฮ้ยปอชอบตรงนี้มากเลยอะแต่ปอเนี่ยแอบเสียดายที่คนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราฆ่าใครไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบอทนะคะ เฮ้ยทุกคนปอมีความคิดว่าปอเนี่ยอยากจะมาเล่นเป็นผู้หญิงคนนี้ว่ะ ปอว่านะนางเนี่ยจะต้องเป็นโทนสีเขียวแน่นอนเลยทุกคนว่าไหมเออโอเคโอเคโอเคค่ะ เราจะกลับขึ้นไปที่ชั้นเรียนกันนะคะ เพื่อไปเข้าเรียนกันนะคะทุกคน
Run along.
อะไรหรอ
You're not welcome here.
อะไรหรอจ๊ะหึไอ้พวกนักเลงกุ้ย เรารีบขึ้นห้องเรียนดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่ามีคนตายเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยฆ่าไปแล้วถึงสองศพเลยนะคะ วันนี้นะจ๊ะ ไปค่ะ เรียนหนังสือดีกว่าค่ะ ก็คือมีการสอบสวนคดีค่ะ แต่ว่าก็ไม่เจออะไรเลยนะคะทุกคน <laughs> กลับมาที่บ้านค่ะ แบบว่าชิลๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปเรียนต่อค่ะทุกคน <laughs> ฉันนี่มัน แบบเก่งจริงๆเลยทุกคน ใช่ไหม เออ จริงๆแบบว่าแค่การที่เราเนี่ยทำลายหลักฐานครบทุกชิ้นเนี่ยเราก็จะแบบว่าไม่ต้องโดนจับได้นะคะ คือแบบง่ายๆเลยอะทุกคน ว้ายว้ายโอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย เอ้าทำไมเรากลายเป็นคนหัวโล้นน่ะทำไมฉันกลายเป็นผู้หญิงหัวโล้นคะทุกคน เพื่อนๆรอด้วยรอด้วย ก็คือเราจะมาแฝงเป็นคนในกลุ่มนี้กันนะคะ แต่ว่าบังเอิญบังเอิญค่ะทุกคนค่ะ เราเนี่ย new look ค่ะ เป็นผู้หญิงลุคใหม่นะคะ คือโกนหัวหมดเลยค่ะ โกนหัวทำไมลูก คือแบบโกนหัวเพื่อประชดชีวิตเหรอนะคะ โอเคค่ะทุกคน โอ้ยให้ตายเถอะลุคใหม่ของเราในวันนี้นะคะ คือการโกนหัวไปเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทุกคน รักนะคะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน